ทางทหารเนี่ยส่งให้เราเมื่อคืนนี้ในช่วงดึกแล้วนะครับ ก็เข้ามาสู่ในกระบวนการรับตัวไว้ ก็ดำเนินการทางตชด436นี่ก็รับไว้ที่กองร้อยด้านหลังห้องพักไว้ ก็อยู่รวมกันทั้งหมด 59 คน แยกเป็นผู้ใหญ่ชาย31 คนหญิง 23 คนและเด็กอีก 5 คนนะครับ ก็เมื่อคืนให้พักผ่อนก่อนเพราะว่าไม่ได้เดินทางลงมานะครับ ก็พอเช้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเริ่มดำเนินการ
มีเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งเดิมเนี่ยกระบวนการแบบนี้มันเริ่มจาก ตัวคนจะไปเนี่ยก็จัดหาเรือเองจัดหาน้ำท่าอาหารเองแต่พอมีมากๆขึ้นก็เกิดมีกระบวนการนายหน้ามาจัดหาให้นะครับแล้วก็เก็บรายหัว
แล้วก็รับ แต่เราก็รับของกลับแล้วก็ดูแล ที่บอกว่าเคลียร์ออก
นะครับ นะแล้วก็พอไปส่งมาเลเซียก็เก็บอีกทอดหนึ่ง
เคลียร์กลับมา อยากให้เกิด
นะครับเพราะนะฮะก็มีทั้งเรือบังกลาเทศเรือมาเลเซียนะครับนะที่เดินทางจากพม่านะครับนะเพื่อจะไปบังกลาเทศนะครับแล้วต่อมาเนี่ยเข้าบังกลาเทศไม่ได้นะครับก็เลยหันกลับจะเข้ามาเลเซียนะฮะ นะพอเข้ามาเลเซียก็โดนจับกุมนะโดนทางการมาเลเซียจับกุม เรือสองลำแรกเนี่ยนะครับนะมี30กว่าคน100กว่าคนนะครับนะ เรือลำที่3เนี่ยเมื่อทราบว่าเรือสองลำแรกเนี่ยถูกจับกุมถูกทาง รัฐมาเลเซียจับกุมแล้วนะครับก็เกิดความกลัวก็เลยเอาลูกเรือทั้งหมดเนี่ยไปทิ้งไว้เลยทิ้งไว้บนเกาะบูตังนะครับหรือเกาะดงนะครับนะ ก็ทั้งหมดมี59คนจังหวัดสตูลก็ร่วมกับสหวิชาชีพทั้งหมดที่เห็นนะครับนะวันนี้เราดำเนินการคัดแยกในเบื้องต้นนะครับนะก็คือมีแรงงานจังหวัดนะมีพัฒนาสังคมจังหวัดแล้วก็ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับ นะเพื่อจะคัดแยกสอบปากคำในเบื้องต้นก่อนว่าที่ไปที่มาเนี่ยเข้ามายังไงนะครับนะแล้วก็ ตรวจสุขอนามัยไปในตัวนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าวันนี้พบเช่นเป็นโรคฝีดาษนะลิงหรือว่าเป็นโรคโควิดนะครับก็จะดำเนินการเอาเข้าควอรันทีนนะซึ่งเรามีมาตรการเตรียมพร้อมไปแล้วในส่วนนี้นะฮะ นะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่รัฐไทยเนี่ยจะต้องดำเนินการคือการช่วยเหลือนะครับด้านอาหารด้านยารักษาโรคนะด้านการตรวจสุขอนามัยต่างๆอันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้รัฐไทยเนี่ยจะต้องดำเนินการช่วยเหลือในเรื่องของ ความเป็นอยู่ของเขาก่อนนะครับนะเพื่อจะให้เขาปลอดภัยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้ดำเนินการตามมาตรการขั้นแรกแล้วนะครับคือการช่วยเหลือมาขั้น2คือการคัดแยกนะครับการตรวจโรคตรวจสุขภาพนะครับว่าเขาเป็นโรคอะไรหรือไม่ถ้าเป็นโรคก็ต้องรักษานะครับนะว่าการสอบสวน นะเพื่อคัดแยกว่าเป็นเหยื่อค้ามนุษย์หรือไม่นะร่วมกับสหวิชาชีพก็จะมีท่านอัยการด้วยนะฮะและเพราะฉะนั้นเมื่อเราสอบได้แล้วเนี่ยเราจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับในส่วนของเหยื่อค้ามนุษย์แล้วก็ที่ไม่ใช่เหยื่อค้ามนุษย์ก็คือเป็นบุคคลที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับส่วนนี้ก็ต้องมีการดำเนินการ ตามมาตรการจะผลักดันในประเทศหรือว่าจะดำเนินการในส่วนไหนก็เดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่งนะครับนะคือในส่วนที่เขามีความพร้อมนะทางผู้การก็จะเอามาให้คัดแยกก่อนนะครับส่วนที่มีความพร้อมคำว่าความพร้อมหมายว่าเช่น สุขภาพอนามัยต่างๆนะครับนะก็อันดับแรกจะตรวจสุขภาพอนามัยนะครับเรื่องโรคต่างๆนะครับโรคที่เป็น ปัญหาอยู่ทุกวันความพร้อมก่อนนะก่อนจะมาคัดแยกนะครับ โอเคนะฝากล่ามต้อง ทำให้เต็มที่นะ นะครับต้องเป็นมืออาชีพนะ